สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ทางช่องดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามผลงานนะครับ ทีมงานผลงานของทีมงานเล็กๆนะครับ แต่ว่ามาตรฐานนี่ไว้วางใจเราได้นะครับ เรามีเครื่องจักรกลที่พร้อมนะครับ ลุยงานหนักงานเบาคือเรารับทำหมดนะพี่น้องนะ อันนี้ขุดสระนะครับ ตรงนี้เราก็นี่มีโปรโมชั่นหรือว่าข้อตกลงในการขุดสระนี่ เอาดินออกแต่เราถมตรงนี้ให้นะครับ เป็นทาง นี่คือวางคันให้อย่างดี อันนี้เราให้ดูนะครับว่าผลงานนะครับ ทีมงานเรานั้น ขุดสระเล็กแต่ว่าความลึกนี่ เราสามารถขุดให้ท่านได้ลึก เนื่องจากที่เราสละพื้นที่นะครับ ในการขุดสระเก็บน้ำแล้ว เราต้องเอาความลึกให้ได้นะครับ ความลึกก็ต้องได้ สระลูกนี้นะครับ ไม่มีลูกรัง ไม่มีแม่รัง นี่เราก็สามารถรังสรรค์ให้ท่านได้นะครับ หรือว่าเอาตามความที่ท่านต้องการว่าอยากจะเก็บน้ำนะครับ ไว้ใช้หน้าแล้ง หรือว่าปลูกข้าวดูดใส่นาข้าว นี่เราก็สามารถขุดให้ความลึกก็อยู่ที่ 1 ช่วงนะครับ 1 ช่วงก็อยู่ประมาณ 3 เมตร ก็อยู่ประมาณ 6 เมตรนะครับ ยังกะกะคร่าวๆเอานะครับ ประมาณ 6 เมตรนะครับสระลูกนี้ นี่ 20 คูณ 20 นะครับ 20 คูณ 20 หรือว่าประมาณ 2 งาน ถ้า 40 คูณ 40 มันก็จะอยู่ไร่หนึ่งนะครับ นี่คือคำนวณคร่าวๆนะครับ อันนี้เราก็ยังทำทางขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องลงไปเอาดินอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมที่ไอ้ตรงนี้เราก็จะวางดินนะครับ วางดินให้ไปถึงทางนะครับ ส่วนนั้นก็รถทีมงานนะครับ เลิกงาน แมคโครก็ต้องใช้เวลานะครับ รังสรรค์หรือว่าตกแต่งขอบสระ เพราะว่าในช่วงที่เราทำงานนะครับ เราเร่งตักดินใส่รถ ตักดินใส่รถ เพราะฉะนั้นก็มัวแต่เกา มัวแต่นี่ก็จะเสียเวลานะครับ เสียเวลาในการขุดดินขึ้นรถ นี่คือความลึกนะครับ นี่ลึกพอสมควร ถือว่าลึกพอสมควรนะครับสระลูกนี้ พอดีสวย นะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก ดูแล้วก็กระทัดรัดพอดี นี่คือมาตรฐานของสระนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ ส่วนขอบข้างนี่รังสรรค์ด้วยจานแงบ นี่ แต่ตรงนั้นก็จะบวมแต่ไม่มีปัญหา เพราะมันเป็นช่วงล่างไปแล้วแต่นี่ก็คือ รังสรรค์ในการตีขอบสระนะครับขอบสระเก็บขอบเก็บอะไรให้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับความลึกก็อย่างที่เห็น ส่วนนี้ก็นี่คือขอบสระ นี่เราก็ใส่ให้ประมาณนี้ตกแต่ง ส่วนอีกฝั่งทางโน้นก็กำลังนะครับกำลังเก็บอยู่ นี่ความลึกก็คือว่ามองไปก็เสียวเลยตกไปก็ขึ้นไม่ไหวอะ แต่ว่าถามว่า เจ้าของสระเขาก็ต้องการเก็บกักน้ำนะครับเพราะว่าความ ไม่ได้จำกัดความลึก ส่วนฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้นะครับคือมุมฝั่งนี้ ดินพรุ่งนี้ก็น่าจะ หมดนะครับหมดแน่นอน พรุ่งนี้หมด นี่คนขับแมคโครนะครับต้องใช้ช่วงเวลาเลิกงานนะครับเก็บ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ เสร็จปุ๊บเราก็จะย้ายที่เลยนะครับ นี่ทางทีมงานก็จะได้ไม่สะดุดนะครับในการทำงาน ส่วนแมคโครอีกคันหนึ่งของเราก็จอด อยู่ที่ บ้านบาทนะครับหลังจากที่เรา วิ่งปากบ่อนะครับพันเที่ยวเสร็จเราก็ย้ายเจ้าตัวนี้มา วิ่งงานเที่ยวก่อน นี่ใครสนใจนะครับจะขุดสระขุดอะไรนี่คือว่าเครื่องจักรเราพร้อมนะครับ TC 130นะครับ บูมอาร์มยาวนะครับสามารถขุดสระได้ลึกนะครับ ตามความต้องการของ ผู้ที่จะจ้างเรานะครับหรือว่า ท่านต้องการสระนี่ผมต้องการดินนะครับเราก็แลกกันนะครับ นี่ผมเอาดินขายท่านก็ได้สระไป นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้บวมนะครับ แต่ว่ามันผ่านไปแล้วครับ มันเก็บไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร มันเป็นช่วงล่างไปแล้ว ส่วนช่วงบนนี่ก็คือเราก็เก็บให้อย่างดีนะครับ ทำความสะอาด ทำทางไปหาเชื่อมต่อทาง นี่ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ทีมงานครับ เพราะว่าวันนี้มีปัญหานิดหนึ่งนะครับ นี่ปัญหาอะไรเราไปสัมภาษณ์กันนะครับ เดี๋ยวว่าจะมีการแก้ตัวอะไรกันไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เราวิ่งใกล้หมู่บ้านครับ ถือว่าสระลูกนี้ เราได้สระที่ใกล้นะครับ วิ่งกันแบบสบายๆ เพราะฉะนั้นก็งานประเภทนี้ มีใกล้มีไกลนะครับ นี่ บางทีรถร่วมนะครับ หรือว่าที่จะมาอยู่กับเรา บางทีเห็นงานใกล้ก็มานะครับ งานไกลก็มีธุระ อันนี้เราก็ต้องแจ้งเลยครับว่ามันมีใกล้มีไกลนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน เฮ้ย รู้ยังว่าใครเหยียบท่อปลาน่ะ ฮะ ใคร ฮะ ไม่รู้ไงเนี่ย ผู้ใหญ่เขากำลังต่ออยู่เนี่ย แต่เขาบอกมาว่ารถสีฟ้า เออ หลบกัน ไปเหยียบ เขามีพยานหลักฐานว่ารถสีฟ้า ส่วนใครที่ไม่ใช่รถสีฟ้าก็รอดตัวไป แต่ไอ้สีม่วงก็น่าสงสัยนี่ นี่ไอ้สีม่วง โอ้ย ล้อนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนบ่ ฮะ เมื่อวานได้ข่าวว่าทำอะไรไว้วะ จนอ้วกแตกเลยวะ นี่มีสายหลอนครับ ประจำทีมงาน นี่เรื่องย้ำนักย้ำหนาครับ เรื่อง เหล้านี่ไม่เคยชอบนะครับ นี่ก็เตือนนะครับ เตือนสองรอบแล้ว เตือนสามรอบยังไม่ปรับปรุงตัวก็น่าจะโดนใบแดง อันนี้ได้ใบเหลืองไปแล้ว เจ๊นะ ถ้าเทปากบ่ออ่ะ เบิด
ไม่ถ้าผู้ใหญ่มโน ผู้ใหญ่มโน
เจ้าของเขาทำบ้านอยู่นู่นแหละ
มาสอนไม่งั้นถ้าจะตรา ถ้าจะกินมโนเลยมาจาก
โอ้ ไม่ยอมโทรบอกโทรเช็คเลย พรุ่งนี้ต้องเทก่อนนะ เพราะว่าดินมันจะหมดก่อนนะ พรุ่งนี้ต้องเริ่มเทจากนี้ออก เพราะทางนู้นเยอะแล้ว แม่โรงไก่จะเอาหน้าดิน มีหน้าดินที่ไหนล่ะ นายแม็ก ให้แม็กไปคุยกับผู้ใหญ่เปาะพรุ่งนี้ก็
แม็ก แม็ก
ให้แกพาเจ้าของมาชี้จุดเลย พรุ่งนี้จะได้ อันนี้ก็มีคนสั่งดินครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะวิ่ง เพราะว่าดินก็เหลืออีกประมาณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เฮ้ย เบิร์ดครับ ให้มันขี่มอไซค์ไปเรียกผู้ใหญ่เปาะ
แม็กเอ้ย จอมในจะได้โต ที่อ้อยให้ตู้โรเพป้าวิ่ง
เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ กับทีมงานเราครับ สวัสดีครับ